อะไรจิ๋ว นุดนุดนุด ดูดู ดู เอ้ยจิ๋วแม่จะนอน ดู พี่เพลินลงไปพร้อมป๊าเลยนะ ลงไปพร้อมป๊าเลย <laughs> พี่เพลินแกล้งแม่ ดูมันดิ อะไร มันจุกอะไร ดูดิ ลงไปกับแม่ลงไปกับป๊านะ นะเข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะลองดูดิมันนอนทับ มาเป็นสิวหมดแล้วทั้งพี่ทั้งน้อง จิ๋วว่า จิ๋ว มานี่ลงมาแม่ นี่ก็จะกินแต่มือดูดแต่นิ้ว นี่อดอยาก อ่ะพี่เพลินนะเดี๋ยวแม่ลงไปมัดตูดให้ลงไปพร้อมป๊าเพราะเมื่อคืนพี่เพลินไม่ยอมฉี่ เข้าใจป่ะแม่ลงไปส่งหน้าประตูแม่จะเก็บห้องก่อน เข้าใจ เข้าใจไหมจิ๋ว <laughs> จิ๋วหน้าทำหน้ามันๆหน่อยเลยวะ เดี๋ยวดูหน้าพี่เพลินใกล้ๆก่อนเนี่ย นะเดี๋ยวมัดตูดเราไปกับป๊านะคะ เข้าใจป่ะ เข้าใจไหม ป๊าแต่งตัวอยู่ เข้าใจ ทำหน้าเลิกลักเลิกลักเขาจะเสร็จแล้ว โอ๊ะ น่ะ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 ไอ้จิ๋วโอ๊ยจิ๋วโอ้ยขา อุ้ย
หายแล้วเหรอ
ไป ไปจิ๋วหายเป๋แล้วเหรอ ไปไปสิเราไปส่งเนี่ยไป จิ๋วหายเป๋เหรอขา โอ้โห ไป เนี่ยต้องมาส่งมันถึงตรงเนี้ยมันถึงจะยอมลง
พี่เพลินเอามาให้แม่ตัวหนึ่ง จิ๋วไม่กลัวเหรอทีแรกจิ๋วกลัวไม่ให้เหรอ
ว้าไม่มันเลย เก่งมาก คิดว่าลูกจะตื่นเต้นเหมือนกับโกลเด้นจีนโกลเด้นฝรั่งเปล่าเลยอุตส่าห์ขนมาตั้ง3ตัว เฮ้ อะไรเนี่ย จะต้องเปลี่ยนเป็นปูดีกว่าจะได้ตื่นเต้นกว่านี้ใช่ป่ะพี่เพลิน พี่เพลินเอาปูไหม จิ๋วเอาปูป่ะคะเดี๋ยวแม่เปลี่ยนเป็นปูนะ ดูปลาเขานั่งอยู่มันก็ปีนขึ้นไป จิ๋ว เอาโอ้ดูดิ
โอ้ยจะอยู่ที่สูงอีกสูงอีกเหรอ
สุกยังไม่พอ
หลังคารถนะ
ยังไม่พออีกเหรอดูมันดิ
หลังคาไหม
โอ้เดี๋ยวก่อน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมีขนนี่
มันผัดขนไง ดูนิ่งๆสิ อ่ะ นิ่งๆสิจิ๋ว จิ๋วทำไมเป็นงี้อ่ะโอ้โหยิ้มด้วยนะจิ๋วอย่าต้องตีเอาขอนิ่งๆนะจิ๋ว จิ๋ว โอ้โหชอบ ตัวเป็นวัวเป็นควายแล้วจะนั่นได้ไงเดี๋ยวมันขึ้นอีกป้ามันขึ้นเดี๋ยวเก้าอี้กระแทกรถ
นั่งอยู่เนี่ยปุ๊บปีนปีนปีนขึ้นมาเลย
น่าพี่เพลินเขากินข้าวแล้วย่อยยัง
หันษา หันษา โอ้ยอยากจะเล่น
น่ะ ดูมัน
ยิ่งปีนครับที่เคยเป็นแผลอยู่เลย
พี่เพลินเป็นแผลเต็มหน้าไอ้จิ๋วก็ไม่ต่างกัน คอย พี่เพลินจิ๋วจิ๋ว จิ๋วพี่เพลิน จิ๋วเดี๋ยวสิมานั่งก่อนพี่เพลินนะอย่าเห็นแกกินดินั่งลงนั่งลง อ่ะจิ๋วมาก่อนมานั่งข้างพี่เพลินก่อนเร็วๆพี่เพลินพี่เพลินแม่ดูหน้าหน่อยน่ารัก อุ้ยน่ารัก น่ารักมากเลยจิ๋วมา มันยุ่งยากหรือไงมันทำไมมันเป็นอะไรนิ่งๆหน่อยพลอยอ่ะนับแล้วนะ10เราก็กินขนมเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค อ้าว จิ๋ว จิ๋วมันต้องโดดขึ้นไปบนนี้อ่ะ คอย คอย อ้าว จิ๋วนั่งลงนั่งลงนั่งลง เออ เอออ่ะ ไปเสร็จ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 จบจบจบ
คือแบบว่า โอ้ยพร้อมเพรียงมากนะอีจิ๋วคือเพิ่งกลับมาจากว่ายน้ำสักพักหนึ่งไปรับกลับมาตอนบ่ายเกือบบ่าย4 โมงจิ๋วอะ ว่ายน้ำไปอาบน้ำพี่เพลิร์นหิวข้าวจิ๋วหิวไหม หิวข้าวป่ะ หิวข้าวไปรอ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 
ไปลงเลยแม่ อบฟักทองในหม้อลมร้อนให้ไหม้แล้วมั้ง ตัวอื่นก็ได้ค่ะลูกมันเข้าไปใต้นู้นกับตัวอื่นนี่ พาเพลินเอาตัวนี้ จะเอาลูกบอลให้ได้ นี่ไง ทำไมหนูไม่เอากวางนี่เอานี่แหละเอาปลาเนี่ย ต้องเอาลูกบอลให้ได้นะวันนี้เป็นอะไรวะพยศเหลือเกิน ฮะพยศเหลือเกิน ลงไปดีๆอย่าตก
ตัวนี้ แหมจิ๋วไม่มีอารมณ์ร่วมจิ๋วต้องเจอพี่ปูเจเด เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน เจออันนี้ เอามาให้แม่ดิหยิบมาให้แม่ดิหยิบพี่ปูมาให้แม่ดิ หยิบพี่ปู <laughs> พี่พาเพลินหยิบพี่ปูมาให้แม่ก่อนพี่เพลินไปเอาพี่ปูมาให้แม่เอาแล้วน้องปูมาให้แม่ก่อนเร็วๆเอาเร็วๆพี่เพลินคนเก่ง พี่เพลินคนเก่งขอพี่ปูหน่อย กลับมาให้แม่ข้ามมาให้แม่ เก่งมากไอ้จิ๋วอย่าไปแย่งพี่เพลินเขา พี่เพลินเก่งมาแม่ขอมันหนีบจมูกใช่ไหม เอามาให้แม่ก่อนเอามาให้แม่ก่อนเอาพี่ปูมา เอามาเอาน้องปูมาเอาน้องปูมา เก่งมากอ่ะพอหอมปากหอมคอกิจกรรมก่อนนอนนะแยกย้ายกันไปนอนเดี๋ยวให้ขนมแล้วก็แยกย้ายกันไปนอน
หลับกันหมดแล้วค่ะจากเมื่อกี้ที่เล่นพี่ปูนะแล้วก็ ถอดเสื้อให้แล้วก็ ใส่เสื้อผ้าให้เขาเรียบร้อยให้เขานอนกัน ได้เวลานอนกลางวันเขาเนี่ยพี่เพลินนอนสบายเลยอ่ะ อาซา จิ๋วก็นอนสบายเหมือนกันมุมของจิ๋วแม่ก็ทำให้กว้างขึ้น
จะเกินไปแล้ว 4:30ทุกทีมาทุกที มาทุกที 4:30ทีไรมาทุกที มันหิวมากหรือไงไปรอก่อนยังไม่ถึงเวลา ไปพี่เพลินเขายังไม่ลุกมากดดันแม่เลยเห็นไหมแน่ให้ไปรอไม่ใช่ให้ไปแกล้งพี่เพลิน มันนะขี้แกล้งเดี๋ยวก็ ให้ไปรอไม่ได้ให้ไปแกล้งพี่เพลินเขา เราอ่ะขี้แกล้ง จับ เดี๋ยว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 ดีดจมูกเลย พยายามปลุกเร้าอารมณ์ให้พี่ขึ้นอยู่ แต่พี่ไม่มีอารมณ์พี่ก็แบบอยากจะนอน เดี๋ยวพี่ก็ลุกขึ้นมายิ้มหวาน ดูยิ้มหวานแล้วยิ้มหวานแล้ว เนี่ยทั้งวันมีน้องขี้เล่นกันอย่างเงี้ยนะเด็กยังเป็นเด็กอยู่นะ